โอ้ขอออกมาพูดหน่อยนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเตือนลีกซาอุดิอาระเบียครับทุ่มเงินแบบนี้อาจจะสะเทือนถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับล่าสุดเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าการที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับทุ่มเงินก้อนโตไปกับฟุตบอลอาจจะทำให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษสะเทือนไปด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดปล่อยให้ริยาดมาเรสย้ายไปอยู่กับอัลอาลีแล้วนะครับและอีกหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียก็เซ็นนักเตะชั้นนำไปหลายคนไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโลกองเต้โรเบนเนเวสคาลิดูคูลิบาลีโรเบโตฟิร์มิโนแล้วก็จอร์แดนเฮเดอร์สัน กุนซืออย่างเป๊ปเองมองว่าตอนนี้ความจริงเนี่ยคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะต้องพบกับการแข่งขันในเรื่องของการลงทุนกับซาอุดิอาระเบีย มาฟังสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้พูดนะครับบอกว่า มันไม่ใช่แค่การขู่แต่มันคือความเป็นจริงพวกเขาอยากสร้างลีกที่แข็งแกร่งและจนถึงตอนนี้พวกเขาคือลีกที่ทำแบบนั้นได้พรีเมียร์ลีกใช้เงินเยอะกว่าลีกอื่นเพราะองค์กรของพรีเมียร์ลีกดีกว่ารวมถึงเงินจากการถ่ายทอดสดและสปอนเซอร์ก็สูงกว่าลีกอื่นหลายสโมสรเลยใช้เงินได้ตามที่พวกเขามี ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าลีกซาอุจะทำแบบนั้นไปได้นานขนาดไหนแต่ผมรู้สึกว่าพวกเขาจะไม่หายไปไหนผมขอพูดว่านักเตะอยากได้ประสบการณ์ในการที่ไปเล่นลีกนั้นและพวกเขาก็คว้านักเตะไปได้ ไม่กี่เดือนก่อนมีเพียงแค่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปคนเดียวไม่มีใครคิดหรอกว่านักเตะยอดเยี่ยมอีกหลายๆคนจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย ผมคิดว่าจะมีมากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้เพราะอย่างนั้นทุกสโมสรต้องตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วริยาดมาเรสก็ได้รับข้อเสนอที่มันไม่น่าเหลือเชื่อเป๊ปยังพูดอีกนะว่าไม่ได้อยากปล่อยให้มาเรสย้ายออกจากทีมไปเลยและจะไม่ใช่เรื่องง่ายในการหานักเตะมาแทนเขา มาฟังสิ่งที่เป๊ปพูดต่อเขาบอกว่า เราคิดไว้ว่ามาเรสจะอยู่ต่อแน่นอนผม enjoy กับการเป็นกุนซือให้กับเขาผมมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับเขาความสัมพันธ์ของเรานะคือการให้ความเคารพกันเป็นอย่างยิ่ง ตลอดเส้นทางอาชีพของผมนะเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่รู้สึก enjoy ที่สุดเขาลงเล่นวันนี้ต่อด้วยพรุ่งนี้ยังได้มีทักษะและก็เทคนิคที่ยอดเยี่ยมสตาฟรักเขามาเรสเป็นคนสำคัญในความสำเร็จที่เรามีตลอด5ปีหลังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาคนมาทดแทนเขาเขาไม่ได้รู้สึกกดดันเขาเป็นคนที่ต้องได้ลงสนามทุกวันถึงจะมีความสุขผมเข้าใจดีเลยล่ะว่าทำไมถึงย้าย ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากขนาดไหนที่ไม่ได้เล่น FA แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศอันนั้นคือสิ่งที่คือคำตอบของมาเรสอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้พูดนะครับเกี่ยวกับลีกของซาอุดิอาระเบียครับอีกหน่อยมันจะสะเทือนไปถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับ คู่แข่งกันหรือเปล่าจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม